โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่า
泰国和柬埔寨两国都是中国的友好邻邦，
รู้สึกกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ลุกลามบานปลายนะคะแล้วก็
也是东盟重要成员，睦邻友好。
หวังว่าทั้งสองฝ่ายจะแก้ไขปัญหาร่วมกันได้อย่างเหมาะสม ผ่านการเจรจาและการปรึกษาหารือกันนะคะพร้อมเสริมด้วยว่าจีนเนี่ยจะรักษาจุดยืนที่เป็นกลางยุติธรรมแล้วก็เดินหน้าส่งเสริมสันติภาพรวมถึงสนับสนุนให้มีการเจรจาในแบบของจีนโดยจะมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการช่วยคลี่คลายสถานการณ์นี้
我们对当前事态发展深感希望双方
ขณะที่ก่อนหน้านี้สถานเอกอัครราชทูตจีนในกัมพูชาแนะนำให้พลเรือนจีนเนี่ยเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ชายแดนที่ติดกับไทยนะคะขอให้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดรวมถึงเฝ้าระวังและเพิ่มมาตรการป้องกันเพื่อความปลอดภัยด้วย ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าสหรัฐเนี่ยเรียกร้องให้ไทยและกัมพูชา ยุติการ
We are also gravely concerned by the escalating violence along the Thailand-Cambodia border
สู้รบกันโดยทันทีรวม ถึง ให้คุ้มครองพลเรือนและ ยุติความขัดแย้งระลอกนี้โดยสันติ
and deeply saddened by reports of harm to civilians. The United States urges an immediate cessation of hostilities and protection of
สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยขอให้พลเมืองอเมริกันที่อาศัยอยู่หรือเดินทางไปใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยและติดตามข้อมูลล่าสุดจากหน่วยงานท้องถิ่นส่วนอีกชาติหนึ่งคืออังกฤษนะคะมีการออกคำเตือนถึงพลเรือนที่อยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษและปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานในท้องถิ่นหากเดินทางไปบริเวณชายแดนระหว่างสองประเทศ อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจคือเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะเริ่มด้วยอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเมื่อวานนี้โพสต์ผ่านสื่อออนไลน์บอกว่าต่อสายหารือกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้วเมื่อช่วงเย็นวันนี้พร้อมแสดงความกังวลต่อสถานการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนที่รุนแรงขึ้นและขอให้สองฝ่ายยุติการปะทะกันรวมถึงหาทางออกด้วยการ เจรจา
Brunei
และวิถีทางทางการทูตพร้อมระบุว่ายินดีต่อท่าทีในเชิง บวกจากการพูดคุยและความเต็มใจที่ทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาแสดงให้เห็น
Well, it's centrality.
ต่อการ พิจารณาในเรื่องนี้นะคะ
What is the focus? Welfare, well-being of our people.
ฝ่ายสื่อกัมพูชาเองอย่าง Fresh News นะคะก็รายงานด้วยว่าฟิลิปปินส์เป็นอีกชาติหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องให้กัมพูชาและไทยรักษาการสื่อสารกันอย่างเปิดกว้างแล้วก็ลดความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนของสองประเทศพร้อมเน้นย้ำว่าฟิลิปปินส์ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในข้อพิพาทครั้งนี้ ส่วนเพจ Facebook นะคะของนายอานูอาเอลอานูนีโฆษกของสหภาพยุโรปในด้านการต่างประเทศและนโยบายความมั่นคงโพสต์ข้อความเช่นกันระบุว่าสหภาพยุโรปกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นแถบชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีรายงานว่าพลเรือนเสียชีวิตพร้อมเรียกร้องให้สองฝ่ายลดระดับความรุนแรงและแก้ไขข้อพิพาทผ่านการเจรจาและสันติวิธีอื่นๆตามกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงกฎบัตรสหประชาชาติด้วย เช่นเดียวกับยูนิเซฟมีความเคลื่อนไหวด้วยเหมือนกันนะคะผู้อำนวยการประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างสูงสุดและปกป้องเด็กๆจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของเด็กๆเนี่ยจะต้องได้รับความสำคัญเป็นอันดับแรกนะคะแล้วก็โรงเรียนเองยังคงต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้ต่อไป ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นระบุว่าญี่ปุ่นเนี่ยพยายามส่งเสริมให้ทั้งกัมพูชาและไทยคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมระบุว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัมพูชากับไทยสำคัญอย่างยิ่งต่อสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค ญี่ปุ่นขอเรียกร้องให้ทั้งกัมพูชาและไทยใช้ความอดกลั้นอย่างที่สุดและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความตึงเครียดระหว่างสองประเทศจะคลี่คลายลงผ่านสันติผ่านการเจรจานะคะ ก็จะมีประเด็นที่สื่อต่างชาตินำเสนอค่อนข้างเยอะสำหรับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในระลอกนี้หลายๆคนอาจจะอยากเห็นภาพรวมของสื่อต้องบอกว่า หลายๆสื่อที่เป็นสื่อตะวันตกก็ดีก็จะรายงานไปในทิศทางว่าเป็นการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชารวมถึงรายงานว่าทั้งสองฝ่ายโทษกันไปมาว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเริ่มแต่จะมีข้อความหนึ่งที่หลายๆสื่อพูดตรงกันก็คือจะเห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตจากไทยที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่ว่าในส่วนของตัวเลขผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากกัมพูชาเนี่ยก็จะไม่มีสื่อไหนที่สามารถเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้ได้ค่ะ